นี่ พี่น้องตอนนี้กำลังสิพาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยปัดพ่อกบไปจับอันนี้ไม่ค่อยบ่อยกล้า
อ๋อ
ป้าอีพ่ออีแม่กบ ป้าอยู่ขึ้นด้วย ป้าตัว
ย้าน
หดหลุนตุ่นหักขาน่ะแม่อุ้ย อุ้ย ตอนนี้กำลังสิพาหน่อไม้กับพ่อน้องแก้มบุ๋มพี่น้อง กำลังสิเข้าป่า
สายที่
ได้กบกับปลา กบกับปลาคนละโตแล้ว กำลังย่างพี่น้องเอ้ย กำลังย่างเข้าป่า ลงหวยเนาะย่างลัดไปทางป่า หาหน่อไม้
แต่นี่ก็คือกับการบวชแฟนไปดอก
บ่ มันขึ้นใหม่หกหกเนาะ หอดหวยแล้วพี่น้องตอนนี้กันเนาะ สิได้หรือบ่ได้ทารุ่นทาส้มกันเด้อปะลุงเลย มีบอย หอยคนซับบ่ ยันคนหาก่อนแล้วแหละพี่น้อง เพราะว่าหาก็ออกมาหน้าสวยเนี่ย เด้นั่นนะวางมาดิ ขังเทียงอีตามานนั่น ใจ นะขังเทียงตามานปะขึ้นไปเบิ่งปะ น้ำไม้บงก็จะเสาะได้ ว่าเอาหนักเอาแล้วนะ เอาไปไปบ้าน ไปเห็นปูดมันอยู่ตัวลงมาแล้วนี่ เอาละ
แซ่บอยู่ครับ
พี่อยู่เทิงพี่ก็มี นี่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 มาเอานี่เห็นแต่ปลายปลาลอยนี่ นี่เอารถ นี่นี่แล้วขางเจ้านี่ขางเสียมนี่นี่นี่ เออ เอาเลย
พอทำไม
เราบอกให้เอาแล้วนะเอามายามนี่ เอารถเอารถ ยามนี่ยังสิห่วงสิได้หายขึ้นขึ้น นี่ได้อีกแล้วพี่น้อง พูด พูด พูดน้ำใหม่ ถ้าลุ้นกันบัดเมื่อเนาะพี่น้องเนาะสิได้หน่อยหรือได้หลายเนาะ พอน้องแกบมยังเบินขึ้นเทิงเห็นบ่ปูดมันเลย ข้างข่อยนี่ยังเห็นแนมเกิดไปนี่ ปูบังใหญ่หนึ่ง ซับอโลดให้มันมีนั่น นี่เรากำลังสิซับเอาหน่อไม้เนาะ นี่คือหน่อไม้บงหน่อไม้ไหลที่ป่าลุง นี่ หน่อไม้บงเนาะ หาก็ได้ซ้ำนี่เลยเนาะ หาก็หาเลาะลงมา กับบไกลปันไดเนาะพี่น้อง นี่ได้อีกแล้วพี่น้อง สองเดียวนะพี่น้องเนาะ เสียงมาเขาเจ้าก็เฮา นี่เฮาสิหาเอาอีกแล้ว น้ำไม้บงน้ำไม้ไหลพี่น้องเอ้ยยามนี่ก็มีก็โอ้ยไม่ดีด ก็ นี่ เราจังสิสมทีเดียว เพราะว่ามันห่วยแคมเทียงเขาเจ้าพี่น้อง มาเขาเจ้าเห่ากระถึกเห่าพอน้องแก้มบุ๋มเลย ไปก่อน ตับหนอนน้ำไม้ กอเดียวได้ตั้งเท่าไดอันพี่น้องเอ้ย นี่ได้อีกเลย หาเบิ่งดูข้างทั้งลุ่มนะ น้องตอนนี้ก็มาหอดเฮือนหอดซานแล้วพี่น้องเอ้ยว่าหอดไซพี่น้องจ้า
อ้า ไปเอาอันนั้นมาอีนางแม่สิปอกลูกหล่ะ
หอดเฮือนแม่ใหญ่จื้นจ้า เอามาสู่เพิ่นแกงพี่น้องเอ้ย
มา แกงตอนเที่ยงลูกเอ้ย
สบายดีป่าลูก
หยงยะนางเคี้ยวใส่นี่คนหลายคนนี่
มามีฮอตโนมาใหม่กันแม่ผม
อืม สบายดีพี่
สบาย
สบาย
น้อง
ดีพี่
ดีป่า
สบายดีพี่
น้อง
ลูก
น้อง ขอบใจละลายเด้อหน่อไม้ไหลเอามา
หาไม่
ให้แล่นมาหอดเฮือนแหละแม่ยายจื้นคิดว่าจะไปหาอยู่
แม่
อืม
ยามนี่ก็ได้กินหน่อไม้ไหลพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ไหลไม้บงเฮ้ย
อืม
เบิ่งแหน่หน่อไม้ไหลไม้บง
อืม
ยามนี่ก็คือมี
งานนี้ก็มีเนาะ
ท่านที่ออกเลยหาเที่ยวหวยหน้านะบ่
เออ
ลองดูนี่เดี๋ยว
อืม
เป็นอะไรเฮ็ดพ่อยังมาทันได้ออกบ่
จากแล้วบ่ได้เบิ่ง
พระเจ้าว่าออกเลยนะบันม่วงพระเจ้าเอามา
เบิ่งได้เฮ็ดพ่อนางมันตะเก่ามันเคยเกิดเที่ยวหน้าโต
ใหญ่ละมากเฮ็ดพอนัง
อืม
โอ้ยถ้ามันออกก็บอกแม่โลดแม่สิไปนอนอยู่เตียงกู
อืม
เขาเคยไปนอน
เห็นอัน งานในแก้มบุมบ่
พอดีเลยเกี่ยวเขาเนาะไอ้นาง
ระวังมันใหญ่เด้อ
ย่านที่ใส่เรียน
ถ้ามันยังไม่เด้อ
ที่ย่านซะบ่
มีกี่อย่างและจะเสียวเรา
เรียน
ก็ไปแต่เขา มันอยู่คนละคืนกัน
เว้ยเฮามื้อเช้านี่เฮาก็อยู่แถวหน้าเฮาสิย้านผู้เดียวเฮาก็อยู่เฮาขึ้นเทิงเถียงเฮานั่งอยู่เทิง
มันย่านได้เฮา
คิดว่าบ่มีดาวแล้วก็จึกมันสว่างแล้วก็บ่มี
เสื้อตัวเราเคยนอนกับพ่อน้องแก้มบุ๋มปูนอนอยู่ในหน้าหั่นน่ะ
โอ
เอาผ้าห่มห้องปูนอนเซย
้ เออ
ร้อยแล้วก็บ่ได้เนาะ
สิย้านหยัง
ก็แม่
นอนคู่มือบ่
แล้ว
นอนมื้อออกไปก็นอน มื้อนอนมื้อบ่หั่นแหละ
ของธรรมดา
อืม
นี่ไฟเหลือได้จากคนดอกความตาย
แม่น หน่อไม้ไร่หน่อไม้บงสดๆเลยพี่น้อง
ว่าอาบน้ำได้อยู่เทื่อเลยนะ ยังแต่มันบ่ฮู้
โพสเตอร์โทรศัพท์กระชับเด้อ
โคตรเด้อ
ไพ่สากนะ
แม่ใหญ่เจินกำลังปอกพี่น้อง บอกกันคนบ่เอาก่อนแห่งได้หลายอดเลย
แกงหน่อไม้ไหล
คนเอาก่อน
อย่าลงหันกระร้อย
กินแล้วละลืมบ่แม่กินน้ำมันไผ่
เป็นหยัง
ลืมคนหามาแซ่บโพด
<laughs>
ไปยังลูกไปยัง
อ้าวไอ ไอคิวไอคิวเสียงห้องไอคิวพี่น้องเอ้ย
อยากนอนอยากนอน
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้เฮาก็เสียอำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคนอยากกินนมอยากนอน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อืม